Battle บัตรเครดิตนะครับ วันนี้หมวดของการผ่อนทอง 0% นะครับ วันนี้เป็นการ battle กันระหว่างนะครับ เครือกรุงศรีนะครับปะทะ KTC นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมชอบใบไหนมากกว่ากัน ไปดู
I was busy thinking.
Battle บัตรเครดิตนะเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็จะมา battle หมวดของการผ่อนทองนะครับ ซื้อทองแล้วก็หาตัว 0% นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเครือ กรุงศรีปะทะกับเครือ KTC นะครับ วิธีการค้นหาเพื่อนๆก็เปิดเว็บนะครับ เปิดเว็บแล้วก็ search โปรโมชั่นนะครับของทาง First Choice นะครับ อย่างอันเนี้ยก็ search ว่า First Choice นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นแล้วก็ทองนะครับ ก็จะเจอหน้าประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ เลื่อนลงมาฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะมีให้ติ๊กนะครับเขาทำเว็บไว้แบบว่า ติ๊กง่ายๆ เลือกง่ายๆนะครับ โอเคใช้ได้เลยนะครับ ก็เนี่ยเพื่อนๆเลื่อนลงมาดูนะครับ ก็จะมีพวก ข้อมูลเกี่ยวกับทองคำความงามแล้วก็จิวเวลรี่นะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาก็จะเจอพวกนี้นะครับ เยอะมากๆนะครับ ผมว่า First Choice เนี่ยเขาเรียง interface ได้ค่อนข้างโดนใจผมนะครับ ส่วน ทองนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูนะครับ นี่ก็จะมีนี่ ผ่อนทองเห็นไหมครับ แต่ว่าดูแบนเนอร์นะครับ ถ้าแบนเนอร์ไม่มีคำว่า 0% เนี่ยผมไม่คลิกแล้วกันนะครับ หรือว่า นี่อย่างเนี้ยมีเห็นไหม ถ้าแบนเนอร์ไม่มีดูตรงนี้นะครับ ออโรราผ่อนทองนะครับ 0% สูงสุด 10 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูตรง ระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับ อย่างเนี้ยหมดเขตแล้ว หมดเขตไปแล้วนะครับ 15 กุมภาแล้วก็ออโรราเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดโปรบ่อยๆครับไม่ต้องกลัวเขาจัดเป็นช่วงๆนะครับ อย่างเนี้ย แผ่นทอง 0% 4 เดือนนะครับ อันนี้นะครับเป็น birthday นะครับ 0% 5 เดือนนะครับของออโรราส่วนใหญ่ก็ จะเป็นออโรรานะครับ อันนี้เป็นแหวนนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะมีแบบ แบนเนอร์โลโก้ของร้านอื่นๆนะครับ เห็นไหม ผ่อนทองได้นะครับ นี่มีเยอะเลยนะครับ 0% 9 เดือนนะครับ 0% 4 เดือน 0% 4 เดือน สูงสุด 12 เดือนเห็นไหมโอ้โหเยาวราชนี่เดี๋ยวผมคลิกให้ดู แล้วก็รูปพรรณ 0% สูงสุด 5 เดือน เยาวราช 5 เดือน โอ้โห 6 เดือน เยอะอะเยอะจริงๆดูอันนี้แล้วกันนะครับ หมดเขต 31 มกราคม 68 นู่นยันปีหน้านะครับ ก็รับเพิ่มต่างหูจิวเวลรี่ด้วยนะครับ นี่ 0% 12 เดือนนะครับ นี่และอย่าลืมได้ต่างหูด้วยนะครับ ข้อมูล มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ โทรถามก่อนนะครับ นี่ 15,000 ขึ้นไปผ่อนได้นะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องดูก่อนนะครับว่า ห้างทองหรือว่าร้านทองใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเป็นของอะไรนะครับแล้วก็มาดูโปรว่ามีไหมนะครับถ้ามีดูระยะเวลาด้วยว่าหมดเขตหรือยังนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูว่าโปรเนี่ยเขามีแบบไหนบ้างนะครับมีแบบคืนเงินไหมหรือว่า แบบตารางแบบบอกไหมว่าต้องซื้อเท่าไหร่หรืออะไรยังไงอ่ะดูก่อนนะครับดูก่อนเดี๋ยวผมเปิดอันที่แบบเขาจะมีตารางให้ดูนะ ถ้ามีตารางอ่ะสมมติอันนี้มีตารางไหม เขาจะมีตารางบอกว่า อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีไม่เป็นไร ก็อ่านข้อมูลตามเนี้ยนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะบอกว่าของทาง First Choice เนี่ยมันเยอะนะครับเพื่อนๆเข้ามาดูได้นะครับส่วนอีกอันนึงที่เป็นเครือของกรุงศรีเหมือนกันก็จะเป็น ของทางกรุงศรีนะครับ ของทางกรุงศรี อันนี้ครับของทางกรุงศรีเพื่อนๆก็เปิดเว็บกรุงศรีเหมือนกันนะครับแล้วก็โปรโมชั่นแล้วก็ ทองนะครับเขาก็จะเรียงมาให้แบบนี้นะครับนี่เลยผ่อนทองนะครับ 0% นะครับ10 เดือนนะครับ 0% 9 เดือนนะครับอย่าลืมดูระยะเวลาหมดเขตนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บอันเดียวกันผมเปิดไปแล้วนี่อย่างเงี้ยนะครับ Go Day อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ร่วมรายการนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลบอกนี่แล้วก็บัตรบอกว่ากรุงศรีใบไหนบ้างนะครับ ผ่อนทอง 0% 9 เดือนไม่มีค่าธรรมเนียมค่ารูดบัตรนะครับทุกวันรูดได้ทุกวันนะครับ เห็นไหมทุกวันที่9 19 29นะครับ รับเครดิตเงินคืนด้วยนะครับอย่าลืมดูตรงนี้นะครับ ยอดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเมื่อมียอดผ่อนทุก 15,000 นะครับ จำกัดนี่จำกัดด้วยนะเงินคืน318 บาทต่อ sales slip ต่อวันต่อหมายเลขบัตรนะครับ ผ่อน 0% 9 เดือนนะครับบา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 แล้วก็ระยะเวลาต้องดูข้อมูลแบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆแล้วค่อยมาดูว่าใกล้บ้านแล้วค่อยไปนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วค่อยไปถามเขาเพราะว่าบางสาขาเขาก็ไม่ร่วมรายการนะผมเคยไปซื้อเป็นออโรรานะครับ สาขาบางอันเขาก็ไม่ร่วมรายการนี่ แต่ไม่ได้ทุกสาขาต้องถามเขาด้วยเว้ยนะครับ โอเค แล้วก็มาดู อีกใบหนึ่งนะครับเป็นเครือของ KTC นะครับ KTC ก็เหมือนกัน Search KTC นะครับแล้วก็ไปโปรโมชั่นแล้วก็ทองนะครับก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ เยอะไม่เท่าของกรุงศรีนะครับแต่ว่า ไม่เยอะแต่ว่าเน้นๆหนักๆเลยอย่างอันนี้นะครับ นี่ ก็จะมีร้านเยอะเลยนะครับนี่เห็นไหม ได้ 0% 6 เดือนนะครับหรือแลกรับเครดิตเงินคืน ตามเงื่อนไขนี่เงื่อนไขมาประมาณนี้นะครับบางอันก็จะขึ้นแบบตารางมานะครับ ผ่อน 0% 6 เดือนนะครับคืนสูงสุด 7,500 บาท นะ แล้วก็อันนี้เป็นยอดนะครับยอดที่ซื้ออันนี้เป็นยอดเงินคืนนะครับสมมุติ100,000คืน 1,500 บาทนะครับ หรือผ่อน 0% 24 เดือนนะครับ คืน 8,000 แต่ว่ามีดอกนะครับ มีดอกต้องดูด้วยนะ ถ้ามีดอก ถ้าดอกน้อยๆ เพื่อนๆรับไหวก็ผ่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผม ผมก็ไม่เชียร์ ผมชอบ 0% เท่านั้นนะครับ แต้มเติมผมไม่เอาหรอกนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ หมดเขตเมษาอย่าลืมดูหมดเขตเมื่อไหร่ มีโปรอะไรบ้างอ่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระยะเวลาหมดเขต แล้วก็ดูสาขานะครับ ดูร้านเนี่ยร้านพวกเนี้ย แล้วก็โทรไปถามก่อนร้านใกล้บ้านว่าเขาร่วมไหมนะครับ หรือว่าไปที่ร้านแล้วก็ไปถามว่าร่วมไหมก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าดุมๆเข้าไปร้านไม่ร่วมเงินหน้าแหกนะครับ เสียเวลานะครับ โอเค ประมาณนี้ ระหว่าง 2 เครือนะครับ ผมชอบอันไหน ผมบอกเลย ผมชอบ First Choice ครับ เพราะว่า โปรเขาเยอะดีนะครับ อย่างบางอันก็มีในห้างนะ 0% ในห้าง นะครับ ถ้าในห้างบางร้านน่ะ ทองในห้างก็รวมด้วยไง มันเยอะกว่านะครับ สรุปชอบของทาง First Choice นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากสมัคร ผมก็มีนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่ JS14 Artworks เนี่ย ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ กดปุ่มสมัครสมาชิกได้นะครับ แล้วก็ กดเข้ามานะครับ ที่คลิปไหนก็ได้นะครับ เนี่ยเลื่อนลงมานะครับ ผมป้ายยาไว้ที่คำอธิบายหรือว่าในปักหมุดไว้นะครับ เนี่ยก็จะมีหมวด สมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ผมแปะไว้ให้ทุกใบที่ผมมี Affiliate โปรแกรมนะครับ ขอบอกว่า ผมจะให้ลิงก์ที่ผมทำ Affiliate โปรแกรมกับทาง Asset Trade นะครับ เป็นของแท้แน่นอนไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ มีบัตรเครดิตกดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าสมัครบัตรเครดิต อาจจะกดให้ดูแบบนี้นะครับ สมมุติเอากรุงศรีใช่ไหมเลื่อนลงมานะครับ ก็อ่านข้อมูลนะครับ หรือไม่ถ้าขี้เกียจอ่านเราก็แค่ ลงข้อมูลเลยนะครับ มีแถมกระเป๋าด้วยนะช่วงนี้นะครับ ลงข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งเรื่องไปให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขารับเรื่องนะครับ เขาเห็นข้อมูลเขาติดต่อกลับมานะครับ ทีนี้ก็ถามเขาเลยว่า ต้องทำยังไง มีขั้นตอนยังไง แล้วก็กระเป๋าเนี่ยทำยังไงถึงได้นะครับ คร่าวๆก็คือถ้าสมัครได้แล้ว ได้บัตรแล้วนะครับ ให้เอาบัตรไปรูดนะครับ อย่างอันเนี้ย ก็ไปรูดตาม อันนี้รูด 15,000 นะครับ 15,000 นะครับ พอรูดปุ๊บ ถึงยอดที่เขากำหนดนะครับ ก็สามารถที่จะไปแลกรับกระเป๋านะครับ อันนี้รูด 5,000 อันนี้รูด 15,000 นะครับ ได้กระเป๋านะครับ สวยด้วยนะอันเนี้ย ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ใบอื่นก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากบัตรเครดิตก็จะมีพวกสินเชื่ออสังหานะครับ ขอรีไฟแนนซ์บ้านได้ด้วยนะ มีของเกียรตินาคิน CIBM UOB นะครับ จัดไป แล้วก็ประกันรถยนต์นะครับ ใครหาประกันรถยนต์ซื้อประกันรถยนต์หรือว่าขอสินเชื่อรถยนต์ มีนะครับ มีด้วยนะครับ มี อุปกรณ์กีฬาคอมพิวเตอร์มือถือซื้อได้นะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับ Studio 7 Makro Tip B2S C1 มีเยอะเลยนะครับ อยากได้แบรนด์ไหนอยู่แล้วซื้อผ่านลิงก์ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ จบแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ